ทำพนักงานบริษัทค่ะ มีสลิปเงินเดือน มีประวัติเครดิต สาม เดือนค่ะ ในการ
เครดิตเพียงสามเดือนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆฟังดีๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ทรายมาส่งมอบรถค่ะเจ้าตัว Mazda สอง Skyactiv นั่นเองเนาะวันนี้เนาะก็ถามพี่แนนนิดนึงเลยค่ะตรงประเด็นไปเลยพี่เพราะอะไรว่าต้องออกรถที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวยทำไมต้องตี๋ย์รถสวยคะ
ก็ดูรีวิวมาเยอะอะค่ะ แล้วก็แบบว่าเห็นมีการรับประกัน เพราะว่ารถมือสองก็ต้องรับประกันให้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ แล้วก็เอ่อดูแบบหลายๆคนนะคะที่แบบว่าเป็นพนักงานบริษัทแล้วแบบมีเงินเดือนน้อยอะไรเงี้ยก็ก็อยากได้รถมาใช้ก็เลยมาปรึกษาที่ตี๋ย์รถสวยค่ะ
อ่าแล้วก็วันนี้เนี่ยได้เจ้าตัว Mazda สองไปครอบครองกันแล้วด้วยนะคะวันนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรรับรถไหมคะ
<chuckles> วันนี้ไม่มีเลยค่ะ ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆตามโฆษณา
โอ้ก็อย่างนี้ออกรถฟรีดาวน์เลย
ฟรีดาวน์ค่ะ
ต้องถามนิดนึงเลยค่ะว่าพี่แนนทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้ออกรถง่ายขนาดนี้ออกรถฟรีดาวน์
ทำพนักงานบริษัทค่ะ
มีสลิปเงินเดือน
มีสลิปเงินเดือน
มีประวัติเครดิตไหม
มีประวัติเครดิต สาม เดือนค่ะ ในการ
เครดิตเพียงสามเดือนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆฟังดีๆเนาะ
ใช่ค่ะ สามเดือน
อ่าเป็นพนักงานบริษัทนะคะมีเครดิตเพียงสามเดือนเท่านั้นวันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้ที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวยนะคะการันตีอีกหนึ่งเสียงนะคะว่าเครดิตไม่ถึงปีเครดิตตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะประวัติผ่อนนั่นเองนะคะหนึ่งเดือนขึ้นไปสามารถออกรถฟรีดาวน์ที่โชว์รูมเราได้นะคะเคสนี้ก็เป็นกรณีกู้ร่วม
ค่ะ กู้ร่วมค่ะ
เนาะเพราะว่าแฟนก็รายได้มีหักนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ก็เลยคุยกันว่าเออจบกู้ร่วมน่าจะง่ายกว่าอ่ะก็วันนี้มาส่งมอบรถแล้วนะคะและได้โปรโมชั่นดีๆของทางโชว์รูมตี๋ย์รถสวยอีกด้วยดูแลเข้าศูนย์กันไปเลยนะคะสองปีหรือ สองหมื่น กิโลอันนี้เข้ามาด้าเลยนะพี่แนน
ค่ะ
โอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือทำให้แบบตัดสินใจว่าต้องที่นี่เท่านั้น
มั่นใจใช่ค่ะ มั่นใจมากขึ้น เพราะว่าส่วนที่ไปสอบถามมาหลายๆที่อะ บางครั้งก็บอกว่าประกันแค่ หก เดือน สาม เดือนอย่างเงี้ย แต่ที่นี่คือแบบประกัน
อืม
ประกัน อ่า หนึ่งปีด้วย แล้วก็ยังให้เข้าศูนย์ของตัวรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอเบอร์โทรศัพท์พี่แนนไว้นิดนึงเผื่อทางบ้านเนี่ยเขาชมอยู่เขาบอกเฮ้ยเราเครดิตเพิ่งเปิดเหมือนกันอยากออกรถฟรีดาวน์อยากรู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเดี๋ยวขอเบอร์พี่แนนไว้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด เก้า เก้า ห้า หก สี่ สอง ค่ะ
จ้าสำหรับทางบ้านนะคะอยากจะตัดสินใจมีรถสักหนึ่งคันนะคะเพิ่งมีประวัติเครดิตเนาะกังวลว่าจะติดแท็กซิ่งหรืออะไรก็ตามแต่นะคะการันตีจากพี่แนนตรงนี้เลยว่าเราออกรถฟรีดาวน์ที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวยกันเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆขอบคุณพี่แนนมากๆที่ไว้ใจให้เราได้ดูแลนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ